สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมเข้ามาเก็บมะนาวในแปลงนะครับผม ค่อนข้างจะดกนะครับผมตรงนี้นะ นี่นะครับ ลูกมะนาวเต็มเลยแต่ว่าลูกขนาดนี้นะครับผมยังไม่ได้ขนาดนี่นะครับ ยังไม่ได้ขนาดนะครับผม ลูกมันยังต้องให้มันโตอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับผม ถ้ามองแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นลูกใช่ไหมครับผม นี่ครับพอยกขึ้นมานี่นะครับ มีแต่ลูกมะนาวนะครับผม มะนาวเนี่ยจะออกลูกใต้ใบนะครับผมเพราะนั้นเวลาเราเก็บเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างนะครับผมดูนี่ครับผม นี่นะครับข้างล่าง มีแต่ลูกมะนาวตรงเตงเต็มไปหมดเลยนะครับผม ที่มันห้อยลงเกือบจะย้อยลงดินอยู่แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ราคามะนาวเนี่ย มันอยู่ราคาที่ โลละประมาณ สามบาทห้าบาทนะครับผมถ้ามีพ่อค้ามาซื้อในแปลงไม่ว่าเราจะเก็บเองหรือเก็บให้ราคามันก็อยู่นี่นะครับผมสามบาทห้าบาท ขายดีหน่อยก็ <laughs> ได้ราคาหน่อยก็กิโลละหกบาทเจ็ดบาท ดังนั้นนะครับผมช่วงนี้ผลผลิตอมะนาวเนี่ย ทั่วทุกภูมิภาคนะครับผมทั่วทุก ใครที่ปลูกมะนาวเนี่ยย่อมจะรู้ดีนะครับผม คือมะนาวช่วงนี้ผลผลิตออกมาเยอะมากนะครับผมราคาที่ผมบอกโลละสามบาทห้าบาทเนี่ยไม่มีคนซื้อด้วยนะครับผมเพราะว่า พ่อค้าเขาก็ไม่รู้แล้วจะไปขายให้ใคร ดังนั้นเพื่อการแก้ปัญหามะนาวเต็มตลาดช่วงนี้นะครับผมผมก็จะเก็บมะนาวเนี่ยไล่เก็บนะครับผม วันละประมาณสามร้อยโลสี่ร้อยโลนะครับผมเพื่อเอาไปขายตลาดในเมืองคือบ้านนอกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผม คนปลูกมะนาวต้นสองต้นเนี่ย เราขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขามีกินอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นตลาดที่ ไม่น่าจะมีที่พื้นที่ปลูก นั่นก็คือแถว บริเวณรอบๆปริมณฑลหรือในกรุงเทพ นะครับผมไปเยี่ยมญาตินะครับผมผมจะไปเยี่ยมญาติ ผมจะเอามะนาวติดไปสักสองร้อยโลสามร้อยโลกะว่าจะไปขายใส่ถุงกิโลละยี่สิบบาท เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมว่าผลมันจะออกมายังไงแต่ตอนนี้เก็บมะนาวก่อนครับผม ต้องไล่เก็บนะครับผมเลือกเก็บเอา ในอย่างเงี้ยลูกมันยังเล็กนะครับผมมันจะได้อาจจะได้แพงก็ได้รุ่นนี้นะครับผมเนี่ยรุ่นนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับผม มันอาจจะได้ราคาแพงในช่วง ผ่านจากนี้ไปสักหนึ่งเดือนนะครับผมเพราะว่ามะนาวพวกนี้อีกเดือนหนึ่งก็ ทยอยแก่ทยอยหมายถึงว่าทยอยลูกใหญ่นะครับผมลูกขนาดใหญ่เนี่ย เดี๋ยวไปดูลูกขนาดใหญ่ที่ผมเก็บมาแล้วนะครับผมผมจะเลือกเก็บเอาลูกแบบนี้ นี่นะครับ ลูกขนาดนี้นะครับผมเนี่ย เลือกลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เป็นมะนาวพันธุ์แป้นลำไผ่นะครับผม เราจะเก็บลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยลูกเล็กๆที่ติดมาลองสังเกตดูนะฮะ เนี่ยลูกเล็กๆที่ติดมาที่อยู่บนต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยมันจะเท่าเท่ากับ เท่ากับอันอันซ้ายมือเนี่ยนะครับผมใหญ่กว่ากันหน่อยหนึ่งเนี่ยอันนี้ลูกที่มันเล็กนะครับผมยังไม่เก็บนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้ดูลูกที่อยู่บนต้นนะครับผม มันยังไม่ใหญ่นะครับผม นี่ฮะ เทียบขนาดดูนะครับผม นี่ครับที่มือผมเนี่ยจะใหญ่กว่าแต่ที่อยู่บนต้นเนี่ยจะทยอยใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมันก็พอใหญ่ประมาณบนมือผมนี่นะครับผม ถึงจะเก็บนะครับผมเพราะนั้นยังมีให้เก็บอีกเป็นเดือนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดลองตลาดในเมืองซึ่งผมไม่รู้จะไปขายที่ไหนเหมือนกันนะครับผม ก็จะไปขายบริเวณชุมชนใกล้ๆบ้านญาติซึ่งเขาอยู่ที่ประตูน้ำพระอินทร์นะครับผม ปทุมธานีนะครับผมประตูน้ำพระอินทร์ก็อีกหน่อยก็จะถึงนวะนวะก็จะไปรังสิตนะครับผมจากรังสิตก็จะเข้าดอนเมืองกรุงเทพก็จะเอาไปขายที่นั่นนะครับผมเพราะนั้น มาลุ้นกันนะครับผมว่าผม ดิ้นรนเพื่อ เอ่อ ในช่วงเวลามะนาวตกต่ำเนี่ยเราจะทำยังไงกันดี นี่ครับมะนาวที่เก็บได้อยู่ในกระสอบตาข่ายอยู่ กระสอบละประมาณยี่สิบโลประมาณหกกระสอบ แล้วก็ที่กระสอบมันไม่พอใส่นะครับผมก็เลยใส่พวกตะกร้าใส่เข่งไป อันนี้อีกประมาณ สามสี่ ตะกร้านะครับผม ในเข่งนี้อีกครึ่งเข่ง นะครับ ตะกร้านี้ก็ประมาณสัก สามสิบโลนะครับผมตะกร้านี้รวมๆกันตรงนี้ร้อยกว่าโล แล้วก็กองนู้นอีกประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับผมเพราะนั้นผมจะมี เข้าไปขายในเมืองเนี่ย ประมาณสักสองสามสองถึงสามร้อยโลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าการตลาดแบบนี้มันจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ต้องดิ้นรนครับผมคือเรามีผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่ามันเป็นโชคชะตาเนี่ย เราไม่ดิ้นรนอะไรเลยเนี่ยครับผมของมันก็เน่าเสียผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันเน่ามันเสียมันก็จะเหลืองแล้วก็ร่วงเต็มต้นนะครับผมแต่ถ้าเราเอาไปขายเองเนี่ยนะครับผมวิ่งเข้าไปหาตลาดนะครับผมตลาดไม่ไปหาเราตลาดมันเต็มเราก็ต้องไปหาช่องว่างของตลาดนั่นก็คือผู้บริโภคในเมืองนะครับผมซึ่งเขาอาจจะซื้อปลีกนะครับผมเราขายที่นี่นะครับผมขายที่สวนเนี่ยได้กิโลละสามบาทห้าบาทไม่เกินเจ็ดบาทนะครับผมแต่ถ้าเราวิ่งไปหาในเมืองวิ่งเข้าไปในเมืองแล้วไปหาผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยเราจะไปขายกิโลละยี่สิบบาท ถึงแม้เราจะมีค่าน้ำมันค่าน้ำมันจากสุพรรณไปกรุงเทพเนี่ยไปกลับประมาณแปดร้อยบาทนะครับผมถ้าผมขาย สองร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยผมขายกิโลละยี่สิบบาทเนี่ยผมได้มา ห้าพัน ยังมีเงินหาค่ากินค่าใช้จ่ายเนี่ยยังเหลือประมาณสัก สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับผม เรา มาลองกันดูนะครับผมว่าการดิ้นรนเพื่อเอาผลผลิตออกในช่วงผลผลิตตกต่ำเนี่ยผลออกมามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาอยู่แถวชานเมืองนะครับผมมาตั้งขายท้ายรถนะครับผม ซอยวัดพยอมนะครับผมตรงประตูน้ำพระอินทร์ท่าปากทางเข้าตรง ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผมก็จะเข้าซอยตรงโรงเรียนเสริมมิตรนะครับผม ในซอยเนี่ย ก็จะอยู่ริมคลองนะครับผมจอดรถ ขายอยู่ริมคลองนะครับผม อันนี้เป็นคลองระพีพัฒน์นะครับผมในซอยวัดพยอมนะครับ นี่ครับผมก็มาตั้งขายริมถนนแบบนี้เลยนะครับผม นะครับขายมะนาวโลละยี่สิบนะครับผมก็จะมีฝรั่งมีหน่อไม้หน่อไม้นี่ก็ขายสามโลร้อยนะครับผมเป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็มะนาวเนี่ยตั้งราคาไว้โลละยี่สิบนะครับ ก็พอขายได้นะครับผมตอนนี้ก็พอขายได้บ้างแล้วนะครับผมเพิ่งมาตั้งเมื่อสักครู่นี้ก็ ใครๆที่อยู่ละแวกนี้นะครับผมวันที่สองสิงหานะครับผมวันนี้แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้ครับ ก็ต้องบอกว่าการทำเกษตรนะครับผมมันมีช่วงเวลาที่ผลผลิตมันแพง ผลผลิตมันถูก สินค้าหรือต้นไม้บางชนิดนะครับผมผลผลิตบางชนิดเนี่ยมันออกเป็นฤดูแล้วมันออกพร้อมกันอย่างเช่นมะนาวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำมะนาวนอกฤดูนะครับผม มันก็จะออกช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยออกเต็มตลาดเลยราคามันก็ถูกพอราคาถูกเนี่ย ถ้าเรารอโชคชะตาขายไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเน่าให้มันเสียเหลืองเต็มต้นอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทิ้งไปไม่ได้เงินนะครับผมแต่ในกรณีของผมเนี่ยผมมีการตลาดที่ ต้องเอาไปขายเองนะครับผมขายเองถ้าขายหน้าสวนนะครับผมพ่อค้าคนกลางมารับซื้อเนี่ยโลละสามบาทห้าบาทเนี่ยมันได้เงินไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะนั้นทำยังไงให้มัน ให้มันขายได้เราก็ต้องวิ่งเข้าหาตลาดนะครับผมตลาดที่ผมเดาเอานะครับผมผมวิเคราะห์เองว่าคนในเมืองที่อยู่ใกล้ๆแถบปริมณฑลแถบกรุงเทพเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกมะนาวนะครับผมเพราะนั้นเราก็วิ่งเข้าหาตลาดโดยเขาวิ่งเข้ามาที่ชานเมืองในกรุงเทพนะครับผมผมก็มาเจอที่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านญาติผมมาเยี่ยมญาติด้วยนะครับผมซอยวัดพยอมเนี่ยครับผมอย่างที่บอกตรงประตูน้ำพระอินทร์นะครับผมปากทางเข้าซอยเนี่ย ตรงนั้นมีสะพานลอยแล้วก็จะมีโรงเรียนเสริมมิตรตรงประตูน้ำพระอินทร์นะครับผมแถบละแวกนี้นะผมประตูน้ำพระอินทร์เนี่ยจะมีหอพักจำนวนมากคนต่างจังหวัดมาเช่าอพาร์ตเมนต์เพื่อทำงานอยู่แถวๆนี้นะครับผมซึ่งมีนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินหรือละแวกใกล้เคียงนะครับผมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นคนต่างจังหวัดจะอยู่พักอาศัยเช่าหอเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยอยู่แถวนี้เต็มเลยนะครับผมผมมาอยู่จอดอยู่เนี่ยเยื้องๆกับเอ่อ ปากทางเข้าอบตนะครับผมอบตพยอมนะครับผมในจังหวัดปทุมธานีนะครับผมแล้วก็จอดรถอยู่ริมคลองจอดใต้ต้นไม้นะครับผมมันก็ไม่ร้อนมากตอนนี้ก็พอขายได้นะครับผมพอขายได้เรื่อยๆคนก็แวะมามอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างจอดซื้อริมทางกันก็พอขายได้นะครับผมคาดว่า น่าจะขายได้พอสมควรนะครับผมวันนี้ผมเอามาประมาณสามร้อยโลก็ไม่รู้จะหมดไม่หมดถ้าไม่หมดอาจจะนอนค้างบ้านญาติอีกคืนหนึ่งนะครับผมพอหมดแล้วเนี่ยก็กลับไปบ้านนะครับผมกลับไปบ้านแล้วก็เก็บเอามาขายต่อเพราะว่ามะนาวผมนะครับผมถ้ามันราคาถูกอย่างนี้ผมก็จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นทำเกษตรอย่าไปรอโชคชะตาอย่าไปเชื่อโลเชื่อดวงเชื่อโชคชะตานะครับผมเพราะฉะนั้น ชะตาชีวิตจะไม่กำหนดเราได้นะครับผมเราอย่าให้ชะตาชีวิตมากำหนดเราเพราะนั้น ตัวเราเองนะครับผมเป็นคนกำหนด จะขายได้แพงจะขายได้ถูกจะขายได้ไม่ได้นะครับผมอยู่ที่ความพยายามเพราะนั้นเกษตรถ้าราคาตกต่ำ ก็เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับผมไม่ต้องทำแบบผมก็ได้แต่หาตลาดให้ได้นะครับผมไม่ว่าตลาดจะเป็นขายส่งขายให้กับคนกินผู้บริโภคโดยตรงก็ได้แต่ผมเลือกใช้วิธีนี้นะครับผมเพราะว่า ก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับผมผมเอามะนาวมาประมาณสักสองร้อยโลให้ญาติผมไปขายนะครับผมขายอยู่ปากซอยนะครับผมปากซอยปากซอยเนี่ยเขาก็ไปขายตรงนั้นจะมีตลาดอยู่ตลาดช่วงเย็นคนก็จะมาเดินจับจ่ายซื้อของซื้ออาหารกันเอามาครั้งที่แล้วเนี่ยสองร้อยโลเขาขายอยู่ประมาณ สองสาม วันหมดนะครับผมผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะขายได้คือก่อนมาเนี่ยครับผมทดลองตลาดก่อนให้ญาติเอาไปขายนะครับผมยกขนไม้เขาสองร้อยโลเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับผมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็โทรกลับไปขายหมดเลยภายใน สองสาม วันขายวันละสี่สิบโลห้าสิบโลเจ็ดสิบโลอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยเอามาเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็เอามาขายเองนะครับผมนี่คือการตลาดของคนทำเกษตรนะครับผมถ้าราคาสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมันแพงขายอยู่กับบ้านได้ขายอยู่ในชุมชนที่เราอยู่ได้อย่างเช่นพวกสะเดาเนี่ยนะครับผมหรือมะขามเทศหรือฝรั่งเนี่ยผมไม่ต้องวิ่งมาไกลๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นมะนาวเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามะนาวเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ล้นตลาดอยู่แล้วนะครับผมมันแพงแค่เดือนเดียวคือช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับผมหลังจากนั้นถูกหมดก่อนหน้านี้นะครับผมช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย มะนาวเนี่ยโลละลูกละห้าบาทลูกเดียวห้าบาทนะครับผมนี่ผมมาขายโลละยี่สิบบาทเนี่ยลูกหนึ่งไม่ถึงเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์แค่นั้นเองนะครับผมเพราะนั้นราคามันน้อยลงพอช่วงนี้มันอาจจะถูกนะครับผมมะนาวบนต้นอยู่ของผมเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับผมที่ผมถ่ายตอนต้นคลิปว่าลูกเล็กๆที่ยังไม่ได้ขนาดยังไม่แก่พอนะยังไม่ใหญ่พอเนี่ยยังมีอีกบนต้นเยอะ เวลาอาจจะผ่านไปสักหนึ่งเดือนราคามันอาจจะขยับมานะครับผมขยับมาสักลูกละหนึ่งบาทลูกละสองบาทก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับผม ก็ทดลองดูแต่ช่วงนี้ต้องช่วยตัวเองครับผมเมื่อมะนาวเต็มตลาด ใช้วิธีนี้ครับผมวิ่งเข้าหาตลาดมาขายในเมืองเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแถวบ้านนอกเนี่ยปลูกมะนาวคนละต้นสองต้นมีกินกันแทบทุกบ้านผมไม่ขายตลาดนัดนี่นะครับผมเอาไปสิบถุงเนี่ย ขายได้ถุงสองถุงนะครับผมแล้วขายกิโลละสิบบาทเองนะไม่ได้ขายแพงด้วยแต่มาในเมืองได้ราคาแพงหน่อย เพราะว่าเราขายตรงผู้บริโภค ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันไปกลับก็ประมาณแปดร้อยบาทหากค่าใช้จ่ายแล้วยังพอเหลือบ้างยังพอเหลือบ้างถึงแม้มันจะไม่มากรอบนึงอาจจะเหลือสัก สามพัน บาทก็ถือว่าดีนะครับผมรอบนึงก็ใช้เวลาสองวัน ได้เงินละกลับไปบ้าน สามพัน บาทเหมือนเราทำงานวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าไม่ ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับผมไม่ขี้เหร่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งว่า ผลประกอบการจากการขายวิ่งเอามาขายแบบนี้แล้วมันได้ผลได้เงินดีไหมขายหมดไหมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับผมแต่ถ้าใครวันนี้วันที่สองสิงหานะครับผมขณะนี้เวลาประมาณประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยู่ละแวกนี้แวะเวียนมาอุดหนุนได้ครับผม เอฟ ซี นะครับผมที่อยู่ในละแวกนี้นะครับผมซอยวัดพยอมนะครับผมติดคลองระพีพัฒน์ผมขายอยู่ริมคลองนะครับผมนะครับ <coughs> เยื้องๆกับทางเข้าอบตพยอมนะครับผมนะครับผม เส้นนี้นะครับผมก็วิ่งไปทางวังน้อยได้วิ่งไปออกเอ่อทางรังสิตนะครับผมถนนองครักษ์อะไรพวกนี้ได้นะครับผม ถนนเลียบคลองรังสิตได้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิภาวดีปากซอยเข้าประตูน้ำพระอินทร์นะครับผม เชิญมาอุดหนุนกันได้ครับผมสวัสดีครับ